อา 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 แสงธรรมสว่างกลางโบสถ์พระไตรปิฎก อุบาสกผู้ย่อยกพระศาสนาอุทิศชีวิตสู่พิธีบรรพชา วันวิสาขบูชาฤกษ์ยาม ดี ย้อนวันวานการก่อนตอนแรกรุ่นได้มีบุญเข้าวัดไม่นานนี้เข้ามาสร้างบุญญาบารมี สมัยที่ยังเรียนเพียรอด ทน มาอบรมธรรมทายาทรุ่นสิบสามพยายามแน่วแน่และฝึก ฝนสร้างศูนย์กันหาดใหญ่ไฟมงคล ชักชวนคนทำความดีมีปัญญา